ไหนมาดูวันนี้เราจะมาสร้างเขาวงกตกันเสมอโอเคไหม
เออ
โอเคเก็บไม้ช่วยพ่อเลยเก็บไม้เข้า
ก็หิวขอกินก่อน
เครื่องบด โอเคเดี๋ยวเรามาสร้างเป็นเขาวงกตกันครับทุกคนเดี๋ยวให้พวกลัทธิมันเข้ามา
โอเค พ่อ
จ๋า
หนูสร้างตลาดอยู่
เหรอ
สร้างตลาด
เหรอไม่สร้างช่วยพ่อเหรอ
หนูก็อันนั้นหนูสร้างตลาดใกล้เสร็จแล้วแต่ว่า นี้หนูจะช่วยอยู่
โอเค เดี๋ยวพ่อเอาไม้ก่อน
พ่อแต่อย่าเพิ่งเอาไม้ให้แบบให้ไม้มันหมดก่อน
นี่อันนี้พ่อจะทำเป็นทางเข้า เดี๋ยวเราเริ่มสร้างกันเลยครับทุกคน
หนูไม่ช่วยนะ
เออนั่นแหละถูกต้องนี่แหละสร้างแบบนี้แหละ เดี๋ยวตรงนี้มาต่อกันเปิ๊บ
ถ้าตรงนี้มันไม่ตรง ถ้าตรงไหนมันไม่ตรงเดี๋ยวหนูสร้างใหม่ให้นะเห็นไหม เห็นไหมพ่อ
โอเคโอเค นี่เดี๋ยวตัดไม้ต่อไปเก็บไม้ต่อปลูกไว้ก่อน เราสร้างเขาวงกตนะครับทุกคน ไม้อยู่ในละไม้อะ
ตัดต้นนี้ไปก่อน
ตัดปลูกไว้ด้วยนะ
แป๊บนึงครับ
อยู่ไหนเนี่ย
พ่อเดี๋ยวหนูสร้างก่อนนะ เห็นไหม
หืม
หนูสร้างก่อน
สร้างในโอเค ทีนี้โค้งกันทีเนี้ยเดี๋ยว
เขายังไง
ก็หักเนี่ยเลี้ยวมาฝั่งนี้นี่เลี้ยวมาฝั่งนี้
เนี่ยแบบนี้เหรอ
ใช่นั่นแหละอันนี้มาอันนึงก่อนอันนี้ต่อมาอันนึงแล้วก็มาเลี้ยวฝั่งนี้เลี้ยวมาฝั่งนี้แล้วก็เลี้ยวมาฝั่งนี้
แล้วเราต้องผ่านเขาวงกตให้ด้วยนะ เห็นไหม
นี่ เก็บไม้ช่วยกัน
ไม่ใช่ แต่ว่าหนูไม่เคยตายเลยนะ
เหรอ
ใช่แต่คราวนี้หนูไม่ได้ตายอะไรเลย ไม่ใช่เยอะขึ้น
อันเนี้ยทุบออกอันเนี้ย ทุบกำแพงออกก่อน
กำแพงออกหมดเลยเหรอ
ใช่แล้วก็มาต่อฝั่งนี้ใหม่หมดเลยลูก เดี๋ยว ทุบเลยทุบเลยเดี๋ยวค่อยทำใหม่ ทุบออกหมดเลยแล้วมาต่อตรงนี้ใหม่
ได้7 อันอ่ะ
โอเคนั่นแหละ โอเค เฮ้ย อันนี้มันตรงนี้ต่อมาตรงนี้ เดี๋ยวก็ต่อมาให้ เราสร้างนะครับทุกคนมือต่อเหรอ ไม่ใช่ ทุบออกกันลูก เดี๋ยวก็ต่อตรงนี้ให้
ก็ตรงนี้มันใกล้เต็มแล้วอ่ะ
โอเคแล้วก็เลี้ยวฝั่งนี้
ตรงนี้เหรอ
นี่ไง นี่มาฝั่งนี้ต้องต่อลงมาตรงนี้โอเคนั่นแหละต่อมาโอเคแล้วก็ตรงนี้เลี้ยวมาตรงนี้นะนี่พอแล้วพอแล้ว
อืม
อันนี้เลี้ยวมาตรงนี้เลี้ยวมาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวพ่อเก็บของก่อน
เหลืออีกหนึ่งอ่ะ
นี่ตรงนี้ก็ต่อมาตรงนี้เลยต่อมานี้ แล้วตรงนี้ก็หักออกมาอย่างนี้หักออกมาอย่างนี้ก็เลี้ยวมาตรงนี้เลย
กำแพงไม่พอแล้ว
เราต้องไปเก็บไม้ต่อแม่ตัดไม้ให้อยู่
อ๋อมาตัดช่วยหนูหน่อย
แม่ตัดไว้อยู่ไหนอะ
เขาชาร์จเป็น
เราซื้อไม้ทุกคน เราจะทำเป็นเขาวงกตอันนี้อะไร นี่กับดัก
อ่ะหนูจะสร้างแล้ว
นี่
ถ้าหนูจะสร้างแล้ว หนูจะสร้าง
นี่หนูต่อมาตรงนี้เลย ตรงนี้มาอันนึงแล้วก็เลี้ยวมาฝั่งนี้เลยนะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่นี่แหละถูกต้อง
เขากดแบบไหนเนี่ยมันต้องมีทางดันด้วย
นี่เราทางนี้ก่อนเนี่ยแล้วก็ตรงมาตรงนี้เลยโอเค
ต้องมีทางตันด้วยพ่อ
โอเครู้ อืม
หนูจะปาตัวปืน แม่เดี๋ยวหนูจะปาตัวปืนให้
หมดยัง หมดแล้วเราไปสร้างกันต่อ อันนี้ทุบออกก่อนได้ไหมเนี่ยลูก
ทุบก้อนหินเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยโต๊ะเนี่ย
โต๊ะอันนึงเหรอ
ใช่เอาออกก่อนเดี๋ยวค่อยไปก่อไอ้นั่น โอเค
เพราะมันไม่ตรง มีแต่อันไม่ตรงอ่ะเออ
รอหนูทำให้มัน
ตรงกันด้วย
โอเคหนูทำให้มันตรงเลย
พ่อแล้วทางกันมันคือทางกันตรงไหน
เดี๋ยวเราก็สร้างทางตันอ่ะไม่ต้องทางตันก็ได้
เดี๋ยวเราจะจัดรอนะโอเคไหม
โอเคอย่าเพิ่งวางนะกับดักอ่ะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวหนูขอลองเลือกก่อนนะถึงจะทำเสร็จแล้วใช่ไหม
นี่
เจ็บไป
เก็บไม้เก็บไม้เก็บไม้
เวลาสุดท้าย
เอาโต๊ะออกก่อนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวพอตอนนี้ก็ได้ เอาโต๊ะนี้หนูออกหน่อย หนูย้ายมาเตียงตรงกลางหมดเลย ซัมเมอร์มาเล่นเขาวงกตเหรอ ถ้างั้นเอาตรงนี้หักมาตรงนี้เลยไหมเราจะได้ไม่ต้องทำเยอะไง มันจะได้ไม่ต้องไอ้นั่นอ่ะ นี่ซัมเมอร์จ๋าทุบตรงนี้แล้วก็มาต่อตรงนี้เลยลูก
เกิดแล้วเกิดแล้ว
เอ้าหนูปิดตรงนี้เหรอ
เออ
เดี๋ยวต่อมาอีกตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยปิดไหมล่ะมันเราปิดเลยก็ได้เนาะ มันสั้นเกินอ่ะ
ไม่รู้ ก่อนนะ
อย่าเพิ่งวางลูก ทุบตรงนี้ออกอีกนิดนึงได้ไหม
มีแต่ความเหนื่อย มีแต่ความเหนื่อยนี่แหละ
ถ้างั้น
อาหารมีอยู่
นี่แล้วก็ปิดตรงนี้เลยนะทีนี้ปิดตรงนี้เลย
นี่ละ
แล้วมันไม่ตรง
นี่อะไรเนี่ย
เพราะก็สร้างกับแต่ตรงเนี้ยเท่าไหร่
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวพ่อบอก หนูมันนี่ไหมหนูมาทุบอันนี้ออกก่อนลูก
ไม่
ว้าว วันนี้เราไม่เท่จังเลยอ่ะ
นี่มาทุบฝั่งเนี้ยเนี่ยนี่ ทุบฝั่งนี้เรามาต่อเดี๋ยวพ่อจะทำให้หนูมาต่อทุบออกก่อนอันนี้ด้วย
ทางมันวางไม่ได้แล้ว
นี่อันนี้ด้วยนี่อันนี้ด้วยนี่
ทำดี พ่อจะพาทำเขาวงกต จะได้สวย
ทำให้มันตรงหน่อยนะ นี่อันนี้ก็ทุบออกเนี่ยอันเนี้ย หนูก็ต่อมาต่อตรงนี้แล้วก็มาเลี้ยวตรงนี้ ต่อมาตรงนี้แล้วก็มาเลี้ยว
ๆโอ้โหเลี้ยวตามห้องน้ำเลยใช่ไหม
เนี่ยนี่แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้เลย
ไม่ต้องปิดอีกเนี่ยไม่ต้องมีปิดหรือเปล่า
นี่ทุบอันนี้
ใหญ่
ทุบอันนี้ก่อน แล้วเอาปิด
หรือว่าตัวแบบก็จะเข้ามาทางนี้ดิ
หนูก็มาต่อเนี่ยนี่ต่อมันนี้ก็ได้นี่ นี่มาต่อนี่
ซ้ายหรือขวาเนี่ย ไปทางไหนเนี่ย
อันนี้ก็มันเลี้ยวมาอย่างนี้
โอ้ย เนี่ยทางไม่ได้จริง
แบบนี้
แล้วก็ให้มันออกฝั่งนู้นเลย มันก็จะเดินวนอ่ะ
โอ้เดี๋ยวมันก็เข้ามาได้
ตรงนี้ก็เราก็ปิด
นี่ก็ตัวเข้ามาได้อีก
แล้วทางเข้าเราจะเอาทางไหนอะ ตอนนี้เรายังสร้างยังไม่เสร็จนะครับทุกคนเดี๋ยวเรานี่นะประมาณนี้
โอ้ยมันมา
ลองดูสิ นี่ประมาณนี้ครับเราสร้างเป็นเขาวงกตเดี๋ยวจะเอากับดักกลับไปวางไว้ทุกคน
พ่อที่หนูกระเด็นเลย
อะไร
ว้าว
พ่อเมื่อกี้เห็นหนูแวบๆไหม
เดี๋ยวเราจะ
นี่เห็น
เมื่อกี้เห็นหนูกระเด็นแวบๆไหม นั่นน่ะพ่อบอกทางตรงนี้แหละ
ดูครับทุกคน นี่ไงมาแล้วนุ่น นี่มันหาทางเข้าไม่ได้นะเนี่ย นี่คือเขาวงกต ดู
กระโดดยิงมันจะได้ไหม
นี่ไงมันเดินเข้ามาแล้วหนึ่งตัวนึงอ่ะ เห็นไหมมันเข้าไปทางตันครับทุกคน ดูจะปีนให้ดูนี่ไงนี่มันก็เข้ามาทางตันตรงเนี้ย นี่ไง
ไงเขาวงกตมันเป็นเขาวงกตอ่ะ
นั่นไงมันมาแล้ว แต่เราต้องเอาเดี๋ยวเราจะเอากับดักไปวางไว้นั่นไงมันมาแล้วทุกคนนี่ไงมาแล้วมาแล้วนี่มันเข้ามาแล้วนี่มันเข้ามาดูนี่ตัวยิงอ่ะมันเดินเข้าไปฝั่งนู้นแล้ว ดูดิ ว่ามันจะไปทางไหน
หนูจัดการพวกนี้ให้เอง
ไหนอะเห็นแวบๆอยู่ตรงเนี้ย นี่ไง
และหนู
มันไม่เห็น
มัน
ทั้งหมด
นี่ครับนี่ครับตัวนี้อยู่นี่แต่มันเดินไม่ทะลุอ่ะ เดี๋ยวเราจัดการก่อนนี่
ตรงนี้
นี่นะครับนี่ดูเขาวงกตเราอะ เดี๋ยวเราก็จะสร้างเดี๋ยวเราเอากับดักมาวางไว้ทีนี้
เยอะอยู่
ซัมเมอร์มากับดักกันเร็ว มาวางตรงนี้อันนึงนี่วางตรงนี้อันนึง
เดี๋ยวมันก็แบบไม่ตายหรอก
วางอันนึงก่อน
มันก็ไม่ตาย
โอเคแล้วก็ตรงนี้อันนึง ตรงนี้อันนึง เดี๋ยวเรามาสร้างกับดักครับทุกคนเดี๋ยวให้ซัมเมอร์สร้าง
เดี๋ยวมันก็ไม่ตายหรอก
โอเคเดี๋ยวให้มันเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมแล้วหนู
แค่อันเดียวมันก็ไม่ตาย
ก็มาสร้างตรงนี้อีกสอง นี่เอาตรงนี้อีกสองอันเลย หนูมีกี่อันมีเยอะไหม
ตอนนี้มี7 อันอะ
โอเคเอาตรงนี้สอง เอา ถูกไหมเอาตรงนี้สอง โอเคแล้วขยับมาอีก มาตรงนี้อีกนี่ โอเคเราสร้างกับดักครับทุกคน เฮ้ย นี่โอเค แล้วก็วางตรงนี้หมดเลยนี่อันนี้เป็นกำลังสุดท้ายก่อนมันจะเข้ามาหาเรา โอเคโอเค นี่แหละสร้างนี่แหละโอเค
กับดักยังไม่หมดเลย
เดี๋ยวมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้อีกตรงนี้อีกซัมเมอร์มาสร้างตรงนี้ลูก ตรงนี้ตรงนี้ มาตรงนี้ตรงนี้อีก3-4 อันนี่ตรงนี้เอาตรงนี้เลยเอาอีกเดี๋ยวพ่อจะเปิดช่องตรงนี้ให้เราเข้ามาบ้านตรงนี้เปิดทุบตรงนี้ออก
เดี๋ยวตัวบางมันก็เข้าไปได้อีก
โอเค นี่ไงเราก็สร้างกับดักไว้แล้วนี่ไง
เดี๋ยวมันก็ไปทางนี้
นี่เอาหนูมาสร้างกับดักตรงนี้อีก นี่โอเคนี่แหละ
เดี๋ยวไม่อะ
นี่ก่อนมันจะเข้ามาหาเราอ่ะมันต้องโดนกับดักครับทุกคน
อ๋อเดี๋ยวมันก็มาทางนี้
ตรงนี้หนูตรงนี้เรามาปิดไว้ก็ได้นะปิดไว้ตรงนี้ก็ได้ สร้างไม้กั้นตรงนี้ปิดไว้ก็ได้โอเค
ขยับมาทางนี้หน่อย
นี่
อ๋อแต่ว่าตรงนี้มันก็
เดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวรอดูนะ
แต่ว่ามันก็เข้าไปได้อีก
พวกลัทธิอะ
มันก็เข้าไปได้อีกดิ
อะไรลูก
โจรป่า
นี่ครับทุกคนนี่ของกฎของเรา
มันไม่ได้จะทำแค่นั้น
นี่เป็นไงนี่เดี๋ยวเราคอยดูนะคืนนี้นะ
พ่อเดี๋ยวมันไม่ตายหรอกมันไม่ตายอ่ะ
อะไรมาดูครับทุกคนอันนี้คือทางเข้าของเรานี่
เดี๋ยวจะไม่ช่วยอะไรแล้วนะ
ทางเข้าของเรา
เดี๋ยวไม่ช่วยอะไรแล้ว
เราจะเก็บลัทธิมาวางหลอกล่อมันให้มันเข้ามาฝั่งนี้ นี่ให้มันมาเจอเพื่อนมันก็จะเดินมาฝั่งนี้
จะไม่ช่วยอะไรแล้วนะ
นี่ โอเคเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวรอดูครับทุกคน มาครับคืนนี้เราจะถูกโจมตี ดูที่มันจะเข้ามาได้ไหม นี่นะครับนี่ของของเรา มันไม่เข้ามาต้องหลอกล่อมันหรือเปล่า แต่มันหาทางเข้าไม่เจอครับทุกคน นี่ไงมาแล้วตัวนึงนี่ไงมันไปผิดทาง นี่ไงนี่ไงเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วทุกคน เฮ้ย ตัวนี้มันยิงอ่ะ
มันด้วย
นี่เราต้องหลอกล่อมันเข้ามาเลย มานี่มานี่มานี่เลยเข้ามาแน่จริงก็เข้ามา นี่เข้ามาเลยตามมา นี่เราแอบดูมันอยู่ครับทุกคนแน่จริงก็ตามมา นี่มันไม่เดินตามมามันต้องอีกตัวนึง เดี๋ยวเรามาหลอกล่อตัวนี้ดูนี่ต้องหลอกล่อตัวนี้ครับทุกคนนี่ มาตามมาเลยแน่จริงก็ตามมา นี่ตามมาตามมา เป็นไงครับนี่เข้ามามัน สุดยอดไปเลย
จอดนี่ไตดักนะ ร้านไปใส่ไหมคะ
นี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ นี่ไงเข้ามาก็จะโดนกับดักเราครับทุกคนนี่ มาเดินตามมาเลยอย่าเพิ่งยิงมัน โอเคสุดยอดนี่แหละครับทุกคนประมาณนี้ สร้างเขาวงกตเสร็จเรียบร้อย